สำหรับคันนี้นะเป็น Mazda CX-5 นะรุ่น 2.2 XLD นะเป็นเครื่องยนต์ 2,200 cc ดีเซล ขับเคลื่อน 4 ล้อนะเป็นแบบ All Wheel Drive นะ คันนี้เป็นรถปี 2016จด2017 นะเป็นตัว Minor Change สำหรับนะตัวรถเนี่ยเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะยังไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับตัวรถเลยนะต้องบอกเลยนะว่าในส่วนของตัวรถเนี่ย มีชิ้นส่วนบางจุดนะที่เราต้องเก็บงานให้นะสำหรับนะในส่วนของตัวบอดี้ที่เราการันตีให้นะการันตีโครงสร้างการันตีเครื่องยนต์นะรับประกันเครื่องเกียร์ให้ในส่วนของบอดี้พามาชมกันแบบนี้ก่อนนะเพราะว่ารถยังไม่ได้เก็บงานอาจจะมีงานสีที่ต้องเก็บบ้างเล็กๆน้อยๆนะอย่างเช่นสะเก็ดหินต่างๆบนฝากระโปรง แบบนี้นะคะก็อันนี้เดี๋ยวเราต้องเก็บงานให้ในส่วนของ ตัว สีนะมีบางจุดเล็กๆแบบนี้นะที่เราจะต้องเก็บงานให้ตัวไฟหน้าต่างๆนะ อันนี้รถเพิ่งเข้าตัวนี้มีไฟตัดหมอกคู่หน้าที่เป็นไฟ LED นะเป็นหลอด LED แล้วไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับ Daytime Running นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันให้แบบนี้ตัวนี้นะไฟหน้าจะปรับอัตโนมัตินะคะเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะแล้วก็หันตาม ปรับหันตาม ตัวรถนะคะล้อแม็กเป็นแม็กอลอยนะจากโรงงานมาพร้อมกับยางปี 2020 ในส่วนของภายในนะเดิมๆตัวรถเพิ่งเข้านะเราแค่ทำความสะอาดล้างสีอย่างเดียวนะแต่ว่ายังไม่ได้เก็บงานใดๆทั้งสิ้นนะ ให้ดูในส่วนของบอดี้รถกันก่อน กระจกมองข้างนะเป็น ปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะมีเส้นไฟ LED ให้แบบนี้ระบบ Smart Key นะตัวนี้จะเป็นปุ่ม Push Start แล้วนะคะสำหรับ Minor Change ตัวนี้ปี 2016 ภายในนะตัวสภาพที่เป็นหนังบุนิ่มต่างๆเนี่ยอยู่ในสภาพที่ดีนะตัวกันรอยแบบนี้ยังไม่ได้แกะเครื่องเสียงนะตัวท็อปสุดจะได้เป็นลำโพงของโบเซ่แบบนี้ รอยสีมาร์กจากโรงงานต่างๆนะไม่มีถอดไม่มีไขนะประตู เดิมๆทั้งหมด ตัวเบาะปรับไฟฟ้าคนขับนะแล้วก็สามารถจดจำตำแหน่งผู้ขับขี่ได้นะถึง2ตำแหน่งด้วยกันเบาะเป็นเบาะหนังเดิมโรงงานนะ หัวน็อตตามตำแหน่งต่างๆนะแผ่น เพจ อยู่ครบนะคะรถเดิมสภาพสวยๆแบบนี้คันนี้นะเข้าศูนย์ตามระยะเลยนะ อะไรต่างๆเปลี่ยนชิ้นส่วนจากศูนย์ทั้งหมดนะมีเช็คประวัติศูนย์ได้นะอันนี้เราเช็คประวัติศูนย์ก่อนนำเข้าทุกคันนะสำหรับออปชันต่างๆตัวนี้นะมี Blind Spot ให้นะในส่วนของเตือนออกนอกเลน i-stop ต่างๆ พวงมาลัยเป็นหุ้มหนัง สภาพหนังคือดีนะคะ ไม่มีรอยถลอก แล้วก็มีระบบ Cruise Control ให้ ระบบ Multi Function ให้นะ ตัวนี้เป็นกุญแจแบบ Smart Key แบบนี้แล้วนะ กดปุ่ม Push Start ดูเลขไมล์กันนิดนึง นะสำหรับนะตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ 149,000 กิโลเมตรนะ ก็ถือว่าใช้มาไม่เยอะนะ ในตัวรถแบบนี้ เครื่องเสียงต่างๆนะก็เป็นหน้าจอระบบสัมผัสมีระบบ Navigator ให้สำหรับรุ่นนี้นะใครที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะเครื่องยนต์ดีเซล 2,200 ซีซีขับเคลื่อน 4 ล้อแบบนี้นะต้องถือว่า นานๆจะมีเข้ามาสักคันหนึ่งนะตัวแอร์เป็นระบบออโต้ปรับแยกอุณหภูมิซ้ายขวานะ เกียร์อัตโนมัติ เป็นเกียร์ถุงแบบนี้แล้วนะตัวเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้า ออปชั่นครบนะสำหรับคันนี้นะค่อนข้างใหม่นะใช้งานมาค่อนข้างทนุถนอมพอสมควรเลยนะในส่วนของตัวบังแดดเนี่ยยังไม่ได้แกะ นะในส่วนของพลาสติกหุ้มออกด้วย หน้าจอขออภัยค่ะตัวของ กระจกมองหลังเนี่ยเป็นตัดแสงออโต้ให้นะคะ ขออนุญาตดับเครื่องรถนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันนะคะสำหรับคันนี้ สภาพดีมากนะแผงประตูด้านข้างเนี่ยไม่มีริ้วรอยขีดข่วนให้เห็นเลยนะคะตัวด้านในเนี่ยใส่โฟมกระดุมมาให้ทั้งคันแล้วนะ ตัวเบาะสภาพดีนะตัวเบาะเป็น ISOFIX ด้วยนะสามารถล็อกคาร์ซีทได้นะในส่วนของตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีดำเดินตัดด้วยด้ายสีแดงแบบนี้ตัวของ Mazda นะออกแบบมาค่อนข้างเป็นรถออกแนวสปอร์ตแบบนี้นะสวยๆสภาพดีแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะมีชิ้นที่ต้องเก็บงานนะเป็นสีถลอกแบบนี้แต่ไม่มีรอยบุบนะน่าจะเป็นการขูดขีด จากการยกสิ่งของนะ สำหรับนะในส่วนของด้านท้ายเนี่ยไฟเบรกดวงที่ 3 จะอยู่ตรงสปอยเลอร์นะมีในส่วนของเสาอากาศที่เป็นครีบฉลามมาให้แล้วก็ประตูหลังเนี่ยเป็นกรอนไฟฟ้าแล้วนะมีกล้องส่องภาพขณะถอยแล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันอีกด้วยนะในส่วนของตัวเบาะนะก็สามารถปรับพับแยกนะได้ถึง3ท่อนด้วยกันนะตัวนี้ มีตัวของถาดรองขึ้นรูปมาให้แบบนี้ด้วยนะคะ อะไหล่ต่างๆยังอะไหล่นะโครงสร้างเดิมๆทั้งหมดเลยนะไม่มีชนนะไม่มีพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะรถของเราการันตีโครงสร้างการันตีเครื่องยนต์นะในส่วนของรอยสีมาร์กตามหัวน็อตแบบนี้นะยังเห็นได้อย่างชัดเจน ก็ในส่วนของตัวรถนะบอดี้ต่างๆเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าการันตีให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ ไม่มีชนถึงตัวโครงสร้างแน่นอนนะ ตัวนี้เป็น Sky Active D Technology นะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ขับเคลื่อน4ล้อแบบนี้นะ สภาพสวยมาก รถคันนี้นะ บอดี้เดิมๆทั้งหมดเลย ลูกค้าท่านใดนะที่กำลังมองหารุ่นนี้อยู่นะ ก็สามารถสอบถามข้อมูลนะ สอบถามเงื่อนไขกันเข้ามาได้นะสำหรับตัวรถบอดี้แบบนี้นะ เดิมๆทั้งหมดเลย ก็รีบสอบถามกันเข้ามานิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้เรามีเพียงแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ